คุณหมอบอกว่าเราเป็นระยะที่สองคุณจะแย่แล้วนะ คุณจะต้องผ่าตัดด่วน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณต้องรีบผ่าตัดภายใน อาทิตย์สองอาทิตย์นี้จะอยู่อีกไม่ได้เกินสามเดือน แรกๆก็กลัวเหมือนกันค่ะกลัวว่าเราจะทำยังไงกับโรคนี้ที่ตัดสินใจไม่ผ่าตัด กลัวผลข้างเคียงคือเห็นเพื่อนๆ หลายคนที่เป็นโรคเดียวกันนี้ เป็นญาติกันก็มีไป ผ่าตัดไปฉายแสงใส่คีโมหลังจากนั้นก็ผมร่วงผอมตัวดำสุขภาพร่างกายของเขาก็แย่แย่แย่ในที่สุดเขาก็เสียชีวิต ก็เลยเกิดอาการกลัวตรงนี้ตัดสินใจแล้วว่าใช้นวัตกรรมของอาจารย์อย่างเดียวก็รับประทานมา เรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็จะสี่ปีแล้วค่ะสามปีกว่าสุขภาพร่างกายตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะ เราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องผ่าตัดเลยทุกวันนี้ดีขึ้นมากค่ะ สวัสดีค่ะป้าสุนะคะบรรจงเคซี่ค่ะหลายๆคนก็ถามถึงป้าสุว่าป้าสุ สบายดีไหมป้าสุ ยังอยู่ไหมป้าสุยังอยู่ค่ะ ยังมีชีวิตอยู่เมื่อหลายปีผ่านมาป้าสุไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้ป้าสุดีแล้วเอ่อได้มาพบท่านอาจารย์พิเชษฐ์ ได้รับประทานตัวนี้ป้าสุก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเมื่อสี่ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ป้าสุก็ สุขภาพร่างกายมันไม่ดีอ่อนแอมามันเหนื่อยค่ะเหนื่อยไม่มีสาเหตุปวดแสบในร่างกายนะคะก็ถึงได้ไปหาคุณหมอคุณหมอตรวจเช็คว่าเรามีก้อนเนื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือระยะที่สองคุณหมอก็บอกทำอะไรอยู่คุณจะแย่แล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะคุณจะต้องผ่าตัดด่วน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณต้องรีบผ่าตัดภายใน อาทิตย์สองอาทิตย์นี้จะอยู่อีกไม่ได้เกินสามเดือน ตั้งแต่ปีห้าเก้าเริ่มทานนวัตกรรมของท่านอาจารย์ร่างกายก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆพอหลังจากนั้นเราก็ไปหาคุณหมอตรวจเช็คร่างกายตรวจเลือดทุกครั้งที่คุณหมอต้องการแต่คุณหมอก็บอกว่าดีขึ้นนะ ไปทำอะไรมาก็บอกว่าคุณหมอไม่ได้ทำอะไรนะคะ เอ่อ เอ่อก็ถือตัวนี้ไปให้คุณหมอดูด้วยว่า ทานตัวนี้ นวัตกรรมของท่านอาจารย์ตรงนี้ คุณหมออีกท่านก็บอกว่าดีขึ้นเยอะแล้วนะไม่ต้องมาตรวจเลือดอีกก็ได้นะห่างๆสักระยะหกเดือนค่อยมาตรวจครั้งหรือว่าหนึ่งปีค่อยมาตรวจครั้งสุขภาพร่างกายเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆป้าใช้ชีวิตสมบูรณ์แบบไปไหนมาไหนคล่องทานอาหารก็รู้สึกอร่อยนอนหลับ พักผ่อนสบายสามปีกว่ามานี้ป้าไม่เคยเป็นไข้เลยค่ะก่อนหน้านี้ป้าจะเป็นไข้ทุกเดือนก็ว่าได้เป็นไข้แล้วก็ไอ นะคะ ในร่างกายจะเจ็บปวดเดี๋ยวนี้ ป้าสุสบายๆไม่มีเจ็บปวดขาก็ไม่ปวดแล้วปีนี้ก็อายุ หกสิบห้า ปีแล้วนะคะ คือสี่ปีที่ผ่านมานี้รู้เลยว่า มันดีขึ้นมากๆใช้ชีวิตก็ปกติ นะคะไปไหนมาไหนสะดวก เดินขึ้นเวทีประกวดก็ รู้สึกสบายขึ้นดีขึ้นค่ะไปโรงเรียนผู้สูงอายุก็มีความสุขกับเพื่อนในกลุ่มดีนะคะนวัตกรรมของท่านอาจารย์ช่วยให้ป้ามีชีวิตที่ดีขึ้นก็ขอขอบพระคุณท่าน อาจารย์พิเชษฐ์ที่มีนวัตกรรมตรงนี้ให้เราได้ใช้กัน